สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official พี่น้องนี่ครับพี่น้อง จอเรียบร้อยแล้วพี่น้องเกือบ 100% แล้วพี่น้องแล้วระบบ แสงสีเสียงระบบไฟระบบจอเราติดเรียบร้อยฉากใกล้ๆสิได้พี่น้องใกล้สิ 100% แล้ว เราตุ้ยกันเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง สิพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลงเย็นๆมานี่ อ้าว จ้าเอ๋ แคว หนูมาใคร
มากับพี่เดียก็พ่อ ก็นา เอ้า
ร้อนเขียวโลกหนูต้องหยอด3 บาทสิลูก เอาใหม่เอาเหรียญบาท
สวัสดีค่ะ
อ้าวจอย ลูกสาวข่อยป้า
หนูจะเข้าห้องน้ำหนูเข้าไม่ได้
ป้าด อีจอยคือสวยแท้
สวยไหมคะ
ป้าดออร่าแท้
สวยได้พอตื่นสวยคนสวยต้องตื่นสวย
เอาสวยจังเลยอ่ะ แสงก็มาพอดีแสง
นี่ค่ะเดียไม่ต้องหาแสงแต่แสงมาหาเองเนี่ย
พวกหาแสงเอา อันนึง มาถึงกี่โมงเนี่ย
บ่าย 3กว่าๆค่ะ4 โมง
อันคอยถามกันนะสวยปะลูกสาวคอยสวยปะ ขาหย่องเด้อขาหย่องเด้อลูกไปลูกไปของน้ำก่อน แล้วอาบน้ำมายังเนี่ย อาบน้ำมายังคนหน่อย
อาบแล้วค่ะ
เออมากรุงเทพต้องพูดไทยนะลูก ให้มันเขียวลูกเอาไว้ลูกทีเนี้ย
อาบแล้วค่ะ
บัตรออกมามันสิออกมาได้แล้วมันโมจักได้มันทะบังแน่ เติมเนี่ยทะบังแน่ นี่ครับพี่น้องมากับไผมาใครบ้าง
เอ้า
เอา
โทรหาเพิ่น
โทรหาผู้ใด
โทรหาคนอื่น
หนูมาใครบ้างเนี่ย
มากับพ่อพี่เดียแล้วก็มากับพ่อหนู
น่า
แล้วก็พี่เดียแล้วก็น้าค่ะ
ได้ซ้อมกับเขาเจ้าบ่เนี่ย ซ้อมเต้นซ้อมหยังเขาบ่
ซ้อมค่ะซ้อม
โซ่ไม่ดีติ บอกได้บ่หรือว่าบ่บอกให้มาเบิ่งเอา
ยังค่ะยังต้องมาดู แต่วันนี้ไม่มีกลุ่มปิดนะคะ ต้องมาดูหน้างาน
มาฮอดจักโมงนี่ลูก
บ่าย 3 กว่าๆ
หนูหากมามื้อนี้
แม่นค่ะ
หนูบ่ได้มาหนูออกมาตั้งแต่จักโมง
มา7 โมงจะออกจากบ้าน7
7 โมงเช้า
โมง
มาฮอดที่บ่าย 3นี่พี่น้อง ลืมเบิดไปเนี่ยหยุดอาทิตย์หนึ่งเนี่ยลืมไป
ลืมยังจ้ะ
ลืมเนื้อลืมบทลืมหยังบ่ลืมหยังบ่
บ่ค่ะหนูบ่มีอาวุธ
จำได้บ่
จำได้อยู่ค่ะ
เอ้ยเขียวเอ้ย น้ำหนักลงบ่เนี่ย
บ่รู้ค่ะทันได้สั่ง
ขอโทษที่ถามเด้อ
เอ้
<laughs> นี่ครับพี่น้องโอ้ย ลูกสาวข่อย
สวัสดีค่ะ
อัน เวทีให้นอนก็นอนเด้อแล้วเวียกก็ไปหารับหานอนเด้อ ว่ามันให้ย่างเลาะแล่นใหม่เด้อ ช่องคนติดตามเท่าไหร่แล้วตอนนี้
2,700นี่แหละ
พี่น้องเอ้ยอีก300คนมาติดตามเห็นลูกสาวนั้นแน่ๆนะลูกสาวคนน้อยขนาดนี้ก็สิโพดโพดดอกม่วงบักแตงหลาย
<laughs> 2,000ตะโดนแล้ว
มา คิดว่าอันเอ้ยเจ้าของสวยป่ะเนี่ย
สวยค่ะ
พี่เดียสวยจริงๆนะเนี่ย
สวยจริง
ลูกย่องลูกสาวเจ้าของกันบ่ย่องเจ้า ไป
ก็ย่องตลอด
ไป
ค่ะ เตรียมตัว
เนี่ยพี่น้องโพดโพดม่วงบักแตงคนที่ตามเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ขึ้นหน้าขึ้นตา 2,000กว่าๆค่ะ
คือนั่นฮอด 3,000 5,000 แท้เป็นจังได
พ่อเดี๋ยวนี้ โทรศัพท์หนูอ่ะมันมีปัญหา
เอาอีกแล้ว เป็นหยัง
มันเมมเต็ม
เอาอีกแล้ว
ก็เลยต้องไลฟ์สดไปก่อนนะคะ ตอนนี้กำลังเก็บตังค์อยู่นะคะ
เก็บตังค์พี่น้อง
ได้
บ่ว่าแต่ลูกพ่อก็มีปัญหากัน <laughs> ไปงาน เอ้ยพี่น้อง เอาไอเดียมันสวยจริงวะ ออร่าดีป่ะสู
พ่อ
อหย่างลูก
พ่อย่องไรลูกก็เขินเป็นเนาะ
เอาไอหลีได้นี่ถามผู้ใดผู้ใดก็ว่าตอนนั้นนะลูก เอามาปวดพวกม่วงบักแตงเนี่ย
สวัสดีค่ะ
สวยป่ะ นานใช่ป่ะ โอ้ยมึงเนี่ย ไอเดียมันสวยจริงๆนะเนี่ย
โอ้ยว่า
พ่อ
หนูเด๋
เอ้ยแคลก็สวยสวย
หนู ไม่หนูไม่สวย
สวยน่ารัก
หนูหล่อหนูหล่อ
อะไรนะ
หนูหล่อ
อย่าว่าให้ป้าแก้มซะ เอาแล้วไอ้แก้มได้มาใครไอ้แก้มเนี่ย
แก้มารถค่ะ
มากับพ่อบ่หรือมารถบัส
มารถบัสค่ะ
ปวดพวกม่วงบักแตง ลืมบทลืมหยังไปเนี่ย
นี่เรื่องหยัง
ถามดีเจ้าของลืมบทลืมหยังไป
อะไรคะ
อันจำได้ป่ะเนี่ยท่าตรงท่าเต้นบทเบิดหยุดเป็นอาทิตย์เนี่ย
จำได้จำได้เนาะ
บ่
นี่แฮงเก่งนี่น้อยๆนี่เก่งๆเนี่ยพอเต้นเต้นเก่งดิ
เก่งอยู่ดิเดี๋ยวก็เป็นล่มอีก
มันหนูสิลองเต้นสุเพลงเบิ่ง
ยาเดี๋ยวก็เป็นล่มอีก
ไม่หนูอยากรู้ว่าร่างกายหนูมันดีขึ้นยัง
ยา พวก
เอา
พอบอกยา
เองนั่งอะไรนั่งเต็นท์หรือว่านั่งอะไรเต็นท์ด้วยกันเหรออัน
ยา
ไม่
ไม่
นี้
ค่ะ
ค่ะคนละ
กับแก้ม
น้องนางกับแก้ม
เต็น
ข้างไหน เออ
ไม่แน่ใจว่าเพื่อนกลางไป เดี๋ยวต้องไปดู
อยู่ทางพุ้นค่ะ
สวยบ่สวยบ่ นานเห็นน่ะเห็นบ่ ปวดพวกเนาะ
เรื่องค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอ้าขึ้นเนี่ยสวัสดีครับเพลงฮอตดีครับ เอาขึ้นแน่ๆแท้นะพูดอะไรนะ โอ้พ่อ
แม่พิมพ์แม่พิมพ์โอพ่อพิมพ์
เอาเพลงกันดีคือออนไลน์ใช่ปะ คือรอใช่ปะ
ขนาดผมมันอาบน้ำเลยนี่
โอ้ มาหอดแต่โมงพระเอก
มาหอดบางประมาณชั่วโมงนี่แหละครับ ประมาณได้ชั่วโมงกว่าๆออกมาจากบ้าน6
ออกมาแต่จังโมงนี่
โมงเช้า
มือเปิดวงเปิดหยังไป
ไปครับไป
บ่เปียกน้ำเพิ่นบ่
ฮอดประมาณ3 ทุ่มกว่า4 ทุ่มนี่ละ
เปียกบ่
กะเปียกตัวเนาะ บัดนี้ใครจะคว้างแห้งไข่ว่าท่านเศร้าตั้งแต่ห้องกลับพุ่นละ
สุดยอด
ก็เลยบ่ไหว
คือกัน
ก็เลยพัก
อันนี้เด้อไปบ่เนี่ย
อ่าไปครับพ่อไป
เห็นโชว์ของแท้บ่
เห็นครับผม
สุดยอดบ่
วงหนึ่งบ่ครับ
สุดยอดเลย
แมนสุดยอดบ่
สุดยอดที่กันครับ
พ่อเอกเป็นไง
ระดับปรมาจารย์
เห็นว่าบอสยังชมอันนี้พ่อยังชมเลยพ่อยังบอกมาปวดโพดแท้เบิ่งเอาเด้อ โมเมนต์ว่าบ่ดีได้ฟิล์มว่าสุดยอดแล้ว
ครับ
อันนั้นเขาจ่อแห่งของแท้เด้
แม่ครับระดับแบบว่าปรมาจารย์
เต็มเลย เต็มเลยเราก็โอเคนะฟิล์มถือว่าสุดยอดนะ
ครับ
แต่อันนี้ต้องให้เพิ่นนี้เนาะให้เพิ่นอันนี้สุดยอดเลย
เก๋าเพิ่นเก๋ากว่า
โอ้เพิ่นเฒ่าใช่ป่ะเพิ่นเฒ่าได้เนาะ
<laughs>
เอกมีคนมา
เก๋าเก๋านี่บ่แม่นเฒ่าเดะครับเว้ย
เอกมีคนมาเฒ่าได้เอกเด้อเบิ่งไว้เด้อเอก
<laughs>
หลีคักหลี
เราสุดยอดดิ
ครับครับ
เนาะของแท้หลี
สุดยอดอยู่แล้วครับลูกพี่เราเก่งอีหลี
อันนี้ครับพี่น้องคนลองของแท้
เรา ของเราสุดยอดสุดทาง
แมนอยู่เสื้ออยู่
แม่นครับอันนี้มันสุดยอดอยู่แล้วล่ะ
แมนอันนี้บ่เถียงดอก
คันมือใด คันสคริปต์เพลงเราไปอยู่ข้างหลังเราจะบ่ทันได้เข้าหลังเวทีง่ายดอก
แมน
คุณ หลังจากที่ เบิดฉากแล้วก็สิบ่เห็นเราดอกอยู่เต้นอยู่หยังบ่เห็น
เอาเราไปไสน่ะ
โอ้ย
เออหาเล่นใหม่เล่นไรตัว
คนสำรวจพื้นที่ตัวเราสำรวจน้ำปลาน้ำดงดีคือหยัง
เอก ไอ้บ่ได้เว้าเด้อเอกเด้อ
สุดยอด
ไอ้บ่ได้เว้าเด้อนี่
เสียดายอยู่ ปีนี้
บัดนี้
บ่ได้ค่อยได้ร่วมงานกันแล้วปีนี้โอ้เสียดาย
พระเอกฮอตดี้นั่งใส่นั่งอยู่เต้นเพิ่นบ่
ครับนั่งเต้นทั้งหน้า ละแถวๆรถเครื่องปั่น
เอาสู้ๆเด้อเป็นกำลังใจให้
ครับครับดีครับครับ
เป็นกำลังใจสู้นำกันตัว 4วันนี้มื้อพ่ออยู่ไสเนี่ย
ครับ มือนี่ใส่ก็
นี่ล่ะปัญหาเพชรเกษม
เพชรเกษม
บางแค
ครับแม่แม่นแม่นแม่น
แล้วก็เฮาไปแก้มือรวยทรัพย์มือนั้นฝนตกห้ำมาแหละ
แม่น คนตกข้ามห้อง
แต่คนหลายแล้วก็มือสุดท้ายกันระยองเหมือนเดิม
แก้ว
ตรงข้ามมัน โล่ง
ลงกัน
ลงกัน
โอ้ยผ้าหลงเลยนะ
มองกันตั้งแต่สีลมแล้วนี่ขนาด
บอยแมนสังกะสีลม
เขากับพักกัน เขากับพักกันหอบสิ่งหอบของแลนพากันแลนกันโอ้ยเต้นปิว
แมน เอาพี่น้องมื้อนี้มากำลังใจที่ตลาดนวมิตร
นวมิตรครับนวนคร
นวนครของหลวงพี่น้องปทุมธานีเนาะเจอกับพระเอกฮอตดี้ 100% ปลอดโปร่งครับพี่น้องสาวน้อยลำเพลินโชว์ปลอดฝนบอกแล้วนี่ของแท้นี่
100% สุดยอดครับ
ของแท้ของแท้
ตั้งแต่มือเปิดวงคุณแล้วห้อง
เอาขอบคุณหลายๆนะครับขอบคุณครับ
ครับ
นี่ครับพี่น้องครับ โอ้ยส่วนนั่งยาเข้ากับมาครับนี่เนาะเอาบ่แม่นน้องมิวตีบ่แม่นน้องมิวโอ้ยคนละคนคนละคน
แม่นคนละคน
อันนี้พระเอกคำแคนนั่นเลยเนาะฟ้าไฟมณีได้เนาะ
ครับสวัสดีครับผม
โอ้เอาครับสุดยอดครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องเอ้าคลิปนี้ฝากไว้สนิทพี่น้องคลิปหน้าจะพอไหมพี่น้องเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องหมอตุ้ยลำเพลิน Official เนาะพี่น้องเนาะนี่ครับ ทีมงานเฮากะเป็นปันไฟแล้วตอนนี้ เอา แต่ร่างใจกันทีมไฟเฮากำลังเดินระบบกันพี่น้องเตรียมความพร้อมตอนนี้จะ 100% แล้วปั่นแล้วพี่น้องเนาะ เอาคลิปนี้ฝากไว้สนิทคลิปหน้าจะพอไหมเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหมอตุ้ยลำเพลิน Official ด้วยพี่น้องเด้อใหม่ร่างใจกันพี่น้อง เอามันคือกินหลายแต่ปกติก็ซ้ำนี่บ่ บอฉากปกติซ้ำนี่บ่ บอมันกินหลายบ่เนี่ย หรือว่าปกติซ้ำนี่บ่ น่าจะประมาณนี้เนาะ บอถึงแล้วถึงแล้ว13 13อีก2แถวเอาพี่น้องไปครับบ๊ายบายสวัสดีครับ